บาทนะ โอ้โห ถือว่าสวยมาอีกแล้ว 60 บาท ยังไงต่อลูกพี่ตรงนี้มาครับ124 บาทหวานเจี๊ยบต่อคุณเอาเรื่องหน่อย คูณ100ก็ได้มา ขึ้น เอ้ย คุณไม่ถูกแหละ มาคูณ25 ดอกนี้จะได้เท่าไหร่ปั๊บ
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าวันนี้ก็ฟิล์มมีเกมดีๆมาแนะนำนะจ๊ะมาเฟียนั่นเองนะพังงบมาเบาๆนะ 5,000 บาท มาขอหมุน auto สัก10หมุน bet 60นี่มา78 บาทว่าไงลูกพี่ดอกนี้ ตัวไว้มาดีครับทีนี้ ไอ้ยังไงปรับเขาให้เท่าไหร่ดอกนี้ปรับเขาให้1,560 บาทถือว่าหวานเจี๊ยบนะ ดอกนี้ก็ถือว่าหวานเจี๊ยบอยู่นะลูกพี่นะมา อีก8หมุนขอหน่อยเถอะกำไรหน่อๆหน่อยได้ไหมไม่อยากได้กำหมัดอ่ะนะ เอามาทำอะไรกำหมัดอ่ะ เอากำไรดี ขอหน่อยเถอะ มา102 บาทว่าไงต่อลูกพี่ อันนี้จะไว้จ่ายอีกแล้วครับ บอกเลยว่าเวฟนี้ไม่ธรรมดานะพี่ๆนะ บอกแล้วว่าเขาไม่ธรรมดานี้แล้วว่าระดับ super mega นะจ๊ะ10,400กับ4 บาทถือว่าได้แหละ มาว่าไงต่อดอกนี้ขอหน่อย อย่าไหลแบบนี้เลยนะลูกพี่นะ ยังไงดอกนี้ปรับให้ตัวเคมา3 บาทว่าไงต่อตัวไวมา120นะก็ถือว่าสวยแหละมาตัวไวจ่ายเลย ตัวไวจ่ายเลยทีนี้คุณเท่าไหร่ นี่แหละสวยๆหมอๆนอนๆนี้คูณ45หวานเจี๊ยบเลยดีครับ โอ้โหว้าวว้าวว้าว5,535 บาทถือว่าสวยสวยสวยเลยแหละ บอกตรงๆเลยว่าโคตรสวยกำไรหน่อๆไม่มีกำหมัดแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋ามาอีกแล้ว12 บาทว่าไงต่อลูกพี่ มา18 บาทยังไงต่อไวมา นี่72 บาทก็มาว่ะ ยังไงดอกนี้ต่อคุณเอาเรื่องหน่อยดีเต็มกระดานหน่อยได้ปะ โอ้โหคูณ102บ้าไปแล้ว โหแบบนี้ก็กำไรเลยดีครับลูกพี่ป๊าด10,000 กว่าเลยเหรอเกินตรานะจ๊ะดีนะที่เขาไม่ ราดเกินไปเด้อ เอาเรื่องกระเบื้องแตกอะบอกเลยมาเฟียมีแต่กำไรไม่มีกำหมัดนะจ๊ะ เอ๊ยยังไง นี่3 บาทว่าไงต่อลูกพี่ ตัวคูณจะเอายังไงคูณ100เลยมา คูณ100คูณ20ว่ะ นี่แหละดอกนี้เท่าไหร่ปั๊บ1,260 บาทนะจ๊ะเงินรางวัลก็โตนะก็ถือว่าได้อยู่นะพี่ๆนะยังไงว่าไงต่อพี่ มาดิครับ15 บาทว่าไง ดอกนี้มา9 บาทยังไงต่อลูกพี่ขอหน่อย นี่แหละที่2 บาทถือว่าสวย ก็ถือว่าสวยนะจ๊ะกำไรหน่อๆนะพี่นะ มาดอกนี้ปักพาย1,800 บาทหวานเจี๊ยบดอกเดียว ดอกเดียวหวานเจี๊ยบรู้เรื่องกระเบื้องแตกอะครับกำไรหน่อๆไม่มีกำหมัดแน่นอนนะจ๊ะเว็บดีแบบนี้ไม่ได้ไม่มาบ่อยนะจ๊ะพี่เป็นคนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะขออีกสัก10 หมุนสุดท้ายเลยละกันนะจ๊ะ ก็ได้กำไรมาเยอะแล้วอะนะทำงบมาแค่5,000 บาทแต่ได้มา30,000 กว่า40,000เลยก็ได้มา เอาให้มันสุดที่40,000มาเดี๋ยวจะพอนะจ๊ะ นี่ปักพะให้เท่าไหร่2,040ถือว่าสวย มันไม่ธรรมดาลูกพี่แต่ละดอก มา4 บาทบ้างไงต่อลูกพี่ต่อไวมา นี่มา8 บาทยังไง เคมานี่ นี่24 บาทถือว่าสวยอยู่นะพี่นะ ได้อยู่แหละ160ต่อไวจ่ายเยอะๆหน่อยดีตัวคูณเอาเรื่องหน่อย คูณเท่าไหร่ครับลูกพี่ นี่คูณ35คูณ35นะจ๊ะปรับให้6,140 บาทนะ โอ้โหถือว่าสวยมาอีกแล้ว60 บาทยังไงต่อลูกพี่ตรงนี้มาครับ124 บาทหวานเจี๊ยบตัวคุณเอาเรื่องหน่อยคูณ100ก็ได้มา คุณเอ้ยคุณไม่ถูกแหละมาคูณ25ดอกนี้จะได้เท่าไหร่ปั๊บ3,100 บาทนะจ๊ะเงินรางวัลเมกานะพี่นะก็ถือว่าสวยกำไรหน่อๆไม่มีกำหมัดนะจ๊ะ ลูกพี่ยังไงดอกนี้ อันนี้ดอกกุหลาบมาดิครับ8 บาทว่าไง นี่24 บาทต่อไวมา80 บาทยังไงต่อ มา80 บาทว่าไงต่อคูณเอาหน่อยดิ นี่เนี่ย อันนี้เนี่ยต่อคูณว่าไงจ๊ะคูณ23ปรับให้ก้อนโตมาดิครับปึง4,000 กว่า ไอ้ยา เย็นนี้หมูกระทะต้องเข้าแล้วนะจ๊ะโอ้โห คิดไว้แค่40,000แต่ได้มา50,000คืออะไรอ่ะ โหเว็บนี้เขาดีจริงๆนะพี่นะใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คือคลิกลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มาตัวคุณเอาหน่อยดีคุณเท่าไหร่จ๊ะ อันนี้คูณ30เบิร์ดคำสีวาวเลย เบิร์ดคำสีวาวเลยพี่ๆเอ้ยมาดอกสุดท้ายดอกนี้24 บาทว่าไงตัววายมา แหนไม่จ่ายเลยดีครับ ดอกสุดท้ายก็ได้กำไรมาเยอะแล้วก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะพี่ๆนะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ